สวัสดีครับ วัดต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำให้ไปเที่ยวก็คือวัดพระเจ้าหลวง พระมหา เมียมุนีนะครับ ขอโทษนะครับถ้าอ่านผิดนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงตุงเลยนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์นะครับ สร้างโดยพระเจ้ารัตนกร ก้อนแก้วอินแถลงนะครับ จำลองจากพระเจ้าพระลาละเข่งแห่งเมืองมันดาเลย์นะครับ ที่ต้องทำพิธีล้างหน้าทุกเช้ามืด แต่ที่เชียงตุงนี้จะล้างหน้าพระมหาเมยมุนีเฉพาะวันพระเท่านั้นนะครับ และวันสำคัญเท่านั้นนะครับ โดยสร้างที่เมืองมันดาเลย์แล้วแยกส่วนบรรทุกเกวียนมา ประกอบองค์ที่เชียงตุงนะครับ และเชื่อกันว่าองค์พระเจ้าทำจากทองคำหนักถึงหนึ่งตันนะครับ วัด อันวัดแห่งนี้นะครับ จะอยู่ ตรงกลางวงเวียนของเชียงตุงเลยนะครับ เหมือนกับวงเวียนอนุสาวรีย์ที่กรุงเทพอะครับ ครับ อันนี้วัดนี้ก็จะอยู่ตรงกลาง วงเวียนแบบนั้นเลยนะครับ ก็ต้องข้ามถนนเข้ามา มาดูนะครับ ภายในตกแต่งได้อย่างสวยงามมากครับ และก็ที่สำคัญ พระ พระประธานรูปนี้นะครับ สวยงามครับ สวยงามมากครับ จะสวยงามกว่า ผมผมชอบ รูปนี้ รูปนี้มากนะครับ สวยมากนะครับ พระมหาเมยมุนีนะครับ บางคนก็มาปล่อยนกกันนะครับ ทำบุญเสร็จแล้วก็ปล่อยนก บริเวณรอบๆก็จะมี นกขายนะครับ นี่ครับเป็นองค์เล็กจะจะอยู่ด้านฝั่ง ซ้ายและขวานะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ